ไม่อยากแล้วแอบชอบเลยลักลอบแอบแซบ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย
หน้าปังขอฟังเสียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือหน้าปังขอฟังเสียง
นี่คือหน้าปังขอฟังเสียงตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ อยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์ 2020 ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วคือเทปเราออนปุ๊บวันสุดท้ายเลย ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ รีบออกจากบ้านมาที่งานบ้านและสวนแฟร์กันเลย
ใช่ครับผม แล้วก็เช่นเคยครับ ผู้สนับสนุนใจดีของเรา Let Me In
Beauty
ข้างในนี้นะครับก็จะมีเซรั่มโสมป่า ช่วยผิวอ่อนเยาว์เด็กเด้งเต่งตึงครับ แล้วก็มูดโฟมโสมป่า ยิ่งล้างยิ่งบำรุงครับผม
แล้วก็มอบให้สำหรับนักร้องเสียงเพราะนะคะ วันนี้มีการแข่งขันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าใครแพ้เนี่ยจะ
ต้องรับประทานอาหารจากฝีมือเชฟเชฟคนไหนก่อน
จากฝีมือเชฟ เชฟคนไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้พวกเรา3คนพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยไปค่ะ
นี่ไปเลย ตอนนี้เราสองคนเราจะเดินไปที่โซนบ้านตัวอย่างกันนะครับ
ใช่เฮ้ยตรงนี้มันทำเหมือน feel เป็นเหมือนแบบ camping เนาะหันไปดู แต่เรากำลังจะเดินเข้าไปในบูธของบ้านตัวอย่างนะคะ นี่ไงนี่ไงเจ๊เสื้อขาวเสื้อคู่เจอคนใส่เสื้อคู่แล้วค่ะวันนี้
กางเกงคู่กูด้วย
พี่ขาวสวัสดีค่ะ จะมีเวลาสัก5 นาทีไหมคะ
อันนี้ให้ผมทำอะไรครับ
ร้องเพลง
ร้องเพลง
ใช่คือเราสามคนมาจากรายการหน้าปังขอฟังเสียงเรากำลังตามหา
หน้าปังขอฟังเสียง
ครับ
คนหน้าปังแล้วอยากจะรู้ว่าเขาร้องเพลงเพราะหรือร้องเพลงเพี้ยน
ได้ครับลอง
โอเค
ฝากถือไมค์หน่อยครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพทริกครับผม
แพทริกก่อนที่จะให้พี่แพทริกร้องเนี่ยอยากฟังพี่แพทพูดอะไรก็ได้แบบหนึ่งประโยคจูมกับเต้จะได้วิเคราะห์กันว่าร้องเพราะหรือร้องเพี้ยน
ว่าเสียงเพราะหรือเพี้ยน
ครับผมชื่อแพทริกนะฮะชื่อจริงอนันดา ชื่นสมทรงครับผม
เสียงเต็มเสียงแน่นผมว่าเพราะครับ
ซึ่งเพราะ จูมว่าเพราะถ้าพร้อมแล้วหน้าปังขอฟังเสียง
ก่อฟังเสียง
One two three.
ทำไมเพียงลมที่แผ่วเบาทำไมเพียงลมที่แผ่วเบาจึงทำให้เหน็บหนาวทำไมเป็นฟ้าที่ว่างเปล่าจึงทำให้มีน้ำตา ไม่มันช่างเปราะบางเหลือ เกิ
เพราะ
นแต่ยังเกินจะเข้าใจ
โอเคแล้ว
ได้ไปเรียนร้องเพลงหรือว่าเป็นนักร้องไหมเอ่ย
ผมทำเพลงครับผมแล้วก็
อ๋อเหรอ
เป็นศิลปิน
ร้องเลยค่ะอยากฟัง
ได้เลยขอได้เลย
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมายอยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดฉายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร มองไปที่ดาวของเรา
สุดปังฝากด้วยนะคะคนไกล
ประมาณนี้ครับผม
คน
ใช่ครับ
จากพี่แพทริกนะคะหน้าปังร้องเพลงเพราะแบบนี้แน่นอนค่ะเรามีของรางวัลมอบให้จาก
ไกล
Let Me In Beauty นะคะเป็น
Beauty yeah
มูสนะคะแล้วก็เป็นเซรั่มจากสมปากมอบให้พี่แพทริกเลยค่ะ
ครับผม ครับเปิดวาร์ป IG ด้วยครับ
เปิดวาร์ป IG หน่อยค่ะ
แพทริกอนันดาทุกโซเชียลเลยครับผม Facebook IG นะครับติดตามมาได้ครับผม
ครับ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณพี่แพทมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ค่ะ พี่เขาตกใจ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ว่างอยู่ใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
รบกวนเห็นใบหน้าพี่นิดนึงได้ไหมคะโอ้ยหน้าเหมือนลุลามากพี่ชื่ออะไรคะ
ครับ
ชื่อออนค่ะออนปัง
พี่อ
พี่ออนปังใครต้องออนปังอ่ะ
ค่ะ
อนปัง
เป็นฉายา
แล้วฉายามันได้มายังไงคะถึงเป็นออนปัง
มันได้มาเหมือนอังปังแมนที่มีพลังเยอะๆ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเดา
แต่ก่อนที่จะให้พี่ออนร้องอะค่ะอยากฟังพี่ออนพูดสักหนึ่งประโยค
เราสองคนจะได้วิเคราะห์ได้ว่าเสียงเพราะหรือเพี้ยนครับ
ไม่รักไม่ว่าแต่จะโกรธมากถ้าเธอไม่มางานบ้านและสวนแฟร์
ต้องมานะคะงานนี้ดีมากเลยค่ะจูนขอทายว่าพี่ออนร้อง เพราะ
คิดเหมือนกันครับคิดว่าเพราะ
โอเค
พี่ออนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหน้าปังขอฟังเสียง
หน้าปังขอฟังเสียง ไป ไป
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม
คิดไปเองแล้วตอนเนี้ยคิดไปไกลเลย
ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไปไม่เคยคิดถึงเธอเลย
โอ้โห
ผิดด้วยช่วงสุดท้ายผิดด้วย
เดี๋ยวนะ คือด้วยแบบ character look ของนางดูเป็นแบบ
อย่า คือเพราะแน่ๆ
ปามี่ต้องมารู้ละต้องเพราะร้องเพี้ยนไม่เป็นไรค่ะหน้าปังก็พอเปิด
ค่ะ
เปิดวาร์ป IG หน่อยครับ
วาร์ปเลยค่ะเปิดวาร์ปเลยค่ะ IG ค่ะ
IG ออนปังค่ะ ONPANZ ค่ะ
ฝากติดตามพี่ออนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในโซน Garden Zone นะคะ จะเป็นโซนแบบที่มีแต่ต้นไม้ อุ้ยตรงนี้มันก็เป็นทราย ให้ feel แบบว่าเราอยู่ในสวนจริงๆนะคะ มันดูธรรมชาติมากเลยเนาะ
มีผู้ชายถือกีตาร์เข้ามาในสวนด้วย
แล้วก็มีผู้ชายถือกีตาร์เข้ามาในสวน พร้อมกับเล่นเพลงให้เราฟัง
เหมาะกับธรรมชาติสุดๆล้มล้มล้มทั้งยืนเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยชิลมาก สวยมากเลยค่ะทุกคน ถ้ามาที่นี่อย่าลืมมาที่ Garden Zone นะคะ เป็นโซนที่เอาไว้ให้หลายๆคนแบบมาแล้วก็แบบถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเขามีบอกด้วยเนี่ยมุม
นี่สมมติมุมนี้ก็แบบเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ เขาจะเขียนบอกไว้เลยไหนเป้เอาเท้าออก
รู้จริง
<laughs> ไปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โซนไหนครับจูน
อยู่โซนเพชค่ะ
วีวับ
เป็นโซนแบบว่าสัตว์เลี้ยงนะคะฮะ
จู น ข้างหลังน้องเขาก็
คนนี้เหรอ
ใช่
แค่ข้างหลังก็เห็นเลยเหรอว่าสวยขนาดนั้นเลยเหรอเต้
ใช่แน่นอนกูมั่นใจมาก
ไหนลองไปดูดิสวัสดีค่ะ
ครับ
พอจะมีเวลาสัก5 นาทีไหมคะ
ได้ค่ะ
ว่างเนาะโอเค
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออินค่ะ
อินวันนี้มาทำอะไรคะ
มาดูของกับคุณแม่ค่ะ
เอาคือบอกคุณแม่ไปแล้วเราก็มานั่งพัก
อ๋อ
จริงๆอ่ะแม่ต้องมานั่งพักแล้วเราต้องเดินนะลูก
ใช่
<laughs> ก่อนที่จะให้น้องอินร้องเนี่ยอยากฟังน้องอินพูดสักหนึ่งประโยค
หนึ่งประโยค
ค่ะ ก็ชื่ออินนะคะ อายุ 20 ปีค่ะ
จะว่าเพราะ
<laughs> ผมก็ว่าเพราะ
<laughs> น้องอินพร้อมใช่ไหมคะโอเคถ้าพร้อมแล้วหน้าปังขอฟังเสียง
ถ้าพร้อมแล้วหน้าปังขอฟังเสียง
ก็อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น ตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
เกือบไปแล้วเมื่อกี้จะตอบว่าเพี้ยนแล้ว
เสียงน้องใสมากจริงเหรอ ของรางวัลมอบให้นะคะจาก Let's Be in Beauty นะคะเป็นมูสโฟมล้างหน้านะคะแล้วก็เซรั่มจากสมป่ามอบให้น้องมุกเลย
และวินบิวตี้ น้องอิน
น้อง
มุกไหนครับเนี่ยมุกไหน
ไหนวะ น้องมุกสวัสดีค่ะ
มุกไหน นู่นน้องมุกอยู่นี่ น้องมุกเลย
แล้วก็มอบให้น้องอินไปเลยนะคะแต่ก่อนจะจากกันไปให้อินฝากเปิดวาร์ป
ครับผม
IG หน่อย
ได้ค่ะ ก็ IG ชื่อ INCMTW นะคะ แล้วก็อยากจะฝากผลงานของวงหนูด้วยค่ะ
ได้เลย
เพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าไหวไหมค่ะ
พอจะร้องแบบให้พี่ฟังนิดนึงได้ไหมเผื่อมันจะอุ๊ยเพลงนี้แบบติดหูมากเลย
แบบหนึ่งกลุ่ม
ได้ค่ะ
โอเคไปเลยลูก
1 2 3ไหวไหมนะเธอให้กันขนาดนี้ไหวไหมถ้าเธอพยายามอีกสักที ฉันเองก็รู้สึกดีนะ พูดเลยว่า happy กับแล้วที่ฉันจะยอมแพ้ ประมาณนี้ค่ะ
เธอให้กันขนาดนี้ไหวไหมถ้าเธอพยายามอีกสักที ฉันเองก็รู้สึกดีนะ พูดเลยว่า happy
ฝากด้วยนะคะกับเพลงไหวไหม ก็ฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะ ยังวันนี้ขอบคุณน้องอินมากค่ะขอบคุณค่ะ นี่น่ารักมาก อุ๊ยเต้ทำไมรู้สึกช่วงนี้รู้สึกหม่นหมองล่ะจ๊ะ อ๋อเต้อยู่นี่ไม่ใช่อะไรเห็นแบบดำๆเหมือนกันไงก็เลยอ๋อเต้อยู่นี่ตึง
ให้ตามเหมือนกันอยู่นะ
<laughs> พี่เจ
ถ้าตาสวยขนาดนี้ก็ดีสีเขียว
แรงมาก เดี๋ยวเราไปเดินดูโซนช้อปปิ้งกันบ้างดีกว่า let's go
ไปครับคุณจะเสียตังค์อีกไหมครับวันนี้
น่าจะไม่เหลือ
พี่ใส่แว่น
โอเค
ใส่แว่นไปเลย
เฮ้ยแต่ร้านน่ารักมาก
โอ้ยเราอยากได้เคสอยู่พอดีเลย สวัสดีค่ะ พี่เอาง่ายๆหนูจะให้พี่ร้องเพลง
เฮ้ยถามจริง
ถามจริงเอาไอเมมึงไอ
ถามจริงนั่นแหละ ตอบ
คนเนี้ยร้องเพราะไอคนเนี้ยร้องเพราะ
อยู่หน้าร้านเลยดีกว่าอยู่หน้าร้านเลย
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวเยียค่ะ
พี่นิวเยีย
วันนี้คือมาเปิดร้านออกบูธ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก่อนที่เราสองคนจะให้พี่นิวเยียร์ร้องเพลงเนี่ย
ได้ค่ะ
ขอฟังสักหนึ่งประโยคเราสองคนจะได้วิเคราะห์ว่าร้องเพราะหรือร้องเพี้ยนครับ
ฝากร้านหน่อยนะคะชื่อร้าน NYY Design ค่ะขายเคสมือถือกับ Gift Talk ค่ะ
ถือว่าเพราะ
<laughs> พอครับ
เอาอีกแล้วพร้อมนะคะ
ขอดูเนื้อนะคะ
ได้ค่ะถ้าพร้อมแล้วหน้าปังขอฟังเสียง
ได้เลย หน้าปังขอฟังเสียง
One two three
เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจเธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน รักจำนนถึงเธอผู้เดียวผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตามใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา
เอ๊ะ
ยังไม่จบท่อนฮุกเลยนั่งในดวงใจ
พอตอนแรกไม่อยากจะร้อง
เนี้ยร้องเพราะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ
พอร้องแล้วไม่อยากหยุด
ไม่อยากร้อง อันนี้คือเพราะหรือเพี้ยนอ่ะ
พอครับ
พร้อมค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
วันนี้เรามีของรางวัลมอบให้สำหรับนักร้องเสียงเพราะนะคะจาก
ได้
Let Me In Beauty ค่ะเป็นมูสโฟมล้างหน้านะคะแล้วก็เซรั่มจากโสมป่ามอบให้พี่นิวเยียไปใช้เล
นี่ครับ
ย เปิดวาร์ป IG หน่อยค่ะพี่นิวเยีย
อุ้ย
IG นะคะ IG ร้านเลยค่ะ
ค่ะ
N แล้วก็ Y 3ตัวแล้วก็ดีไซน์ค่ะ
ฝากด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่พอจะมีเวลาว่างสัก5 นาทีไหมคะ
ได้ค่ะ
พวกเรามาจากรายการหน้าปังขอฟังเสียงเรากำลังตามหาคนหน้าปังแล้วอยากจะรู้ว่าเขาร้องเพลงเพราะหรือร้องเพลงเพี้ยน
พี่ดูเสียงหนูตอนนี้ด้วยหนูไม่สบายอยู่พี่ได้หนูร้องเพลงจริงๆเหรอ
ร้องเพลงแบบน้องจินได้แบบจินตลาแบบแอมเมอร์แอมเออแอมเออแอมเออโอนอ่าน
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ดูร้านให้ไป
แป๊บนึง มา ชื่ออะไรคะ
ชื่ออินค่ะ
พี่อินนะคะ
ถือได้เลยครับถือเอง
ก่อนที่จะให้พี่อินร้องเนี่ย
ร้องเพลง
อยากฟังพูดสักหนึ่งประโยคอะไรก็ได้แบบเป็นมุกเสี่ยวคำคมจูนกับเต้จะได้วิเคราะห์กัน
จะได้วิเคราะห์กันว่าเสียงเพราะหรือเพี้ยนครับ
ไม่อยากแล้วแอบชอบเลยลักลอบแอบแซบ
เฮ้ย ด้วยความป่วย เพราะครับเอาเว้ยลังเลเว้ยเอาเว้ยลังเลเว้ย
จะว่าเพราะ ถือว่าเพราะละกัน ถ้าพร้อมแล้วหน้าปังขอฟังเสียง
ได้แต่สงสัยว่าถ้าวันนั้นฉันไม่ทำเธอเสียใจเราจะยังคบกันอยู่ไหมเธอจะไม่หายไปใช่ไหมและถ้ายังคบกันในวันนี้คงมีความสุขใช่ไหมแต่มันก็คงสายไป
เฮ้ยเพราะ
วันนี้ฉันทำได้ฝันถึง
จะนึก
จึงแฟน
แฟ นเก่า
นี่ขนาดไม่สบายนะเนี่ย
ก็เป็นว่าถือเป็นว่าเป็นนักร้องเสียงเพราะนะคะ วันนี้ก็มีของรางวัลมอบให้
มอบให้ครับ
จาก Let Me In Beauty นะคะ เป็นมูสโฟมล้างหน้า แล้วก็เซรั่มจากสมป่ามอบมาให้พี่อินไปเ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ลยเปิดวาร์ป IG หน่อยค่ะ
ร้องก็เพราะนะเปิดว่าไอจีหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ ININNINN นะคะ
ขอบคุณพี่อินมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับจูนวันนี้ที่บ้านและสวนแฟร์
คือของสวยๆ ของดีๆ คือเยอะมาก
ใช่คือมีทั้งหมดเลยทั้งอาหารของกินต้น่ไม้ห้องพักสร้างบ้านอะไรอย่างนี้มีหมด
ใช ใช่ค่ะ วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะคะ ของงานบ้านและสวนแฟร์ไม่ต้องคิดนานค่ะ รีบออกจากบ้านมาเลย ชอบคนไหนหรือว่าอยากให้เราไปที่ไหนต่อ EP หน้าสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วก็ฝากติดตามด้วยค่ะ มีเกมให้เล่นเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วของรางวัลก็คือถุงผ้าของบ้านและสวนแฟร์นะครับไม่มีแจกในงานมีแจกแค่รายการเรารายการเดียวเท่านั้น ครับ
เพราะนี่คือหน้าปังขอฟังเสียง
หน้าปังขอฟังเสียง
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามตึง
มึงไม่อยากโดนลงโทษใช่ไหมมึงเลยร้องเพลงกูรู้เลยแหละหน้ามึงกูเห็นละ
วันนี้นะครับผลของทั้งคู่เสมอกัน
บ้า เสมอ
เสมอ
แต่ไม่เป็นไรบทลงโทษวันนี้
เอาเดี๋ยวเสมอคือต้องโดนลงโทษเลยเหรอ
เดี๋ยว ให้ตัดสินใจเองว่าจะโต๊ะฉุกเหมือนเดิมหรือว่ารับผิดชอบด้วยกัน
เป่ายิงฉุบ เป่ายิง
ไม่มี 1 2 3หรอ
ไม่ยอมรับผิดชอบคู่เลยด้วย
ไม่ ให้พูดเลย
เป่ายิงฉุบ อีเต้เป่าไม่เคยชนะมันเลยเป่ายิงฉุบอ่ะ
กูบอกแล้วถ้าเป็นของกินมึงจะแพ้
และเชฟวันนี้ของเราก็คือพี่เต้ครับ
อันนี้ด้วยความที่ตูนกับเจ้ ด้วยความที่ตูนกับเต้นะฮะเป็น
จูนกับแม่
ด้วยความที่จูนกับเต้นะครับเขาเป็นเพื่อนสนิทกันเราเป็นทีมงานชื่อว่าจูนกับเต้จะไม่บีบเยอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะแอบสอดไส้อันนี้เข้าไปเลยแต่แรกนะฮะจูนเต้พี่ขอโทษนะ
สามารถ
ขอนิดหน่อยครับ
บีบแล้วติชอบแล้วก็ป้อนพี่จูนได้เลย
เต้กูเอง
เรียกกูพี่ดิ
กูเองครับเต้
พอพูดเพราะ
พี่เต้ค่ะ <laughs> พี่เต้ค่ะหนูไม่ชอบกินวาซาบิเยอะๆเลยค่ะ
ให้หยิบวาซาบิเอง
ได้ค่ะอุ๊ยเปลี่ยนมาเป็นเชฟจูนแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเขียวๆอยู่ข้างใน
เฮ้ยมีอะไรเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย มันมีวาซาบิอยู่ข้างในใครเป็นคนทำ
ใครกินเข้าไปเนี่ยตายแล้วเนี่ยในนั้นอ่ะ เป็นไง เหมือนกูโดนลงโทษด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเต้ตอนเนี้ยดูออกแหละว่าหิวไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยยังวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Let Me in Beauty มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้เองขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
หน้าปังขอฟังเสียง